วันนี้วันที่ 21 เมษา 2566 น้องเค้กจับขวดนมเองได้แล้วนะ โตขึ้นมาแล้วนะลูก โตขึ้นมาอีกขั้นแล้ว เก่งที่สุดเลยลูกแม่ฮะ หนูเป็นเด็กเก่งที่สุดเลยค่ะ หนูง่วงนอนแล้วหนูก็กินนม กินนมแล้วหนูจะนอนใช่ไหมลูก ตอนนี้หนูกี่เดือนแล้ว หนูกี่เดือนแล้วเหรอฮะ กี่เดือนแล้วนะ สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา อ้าว วันนี้วันที่ 28 หนู 8 เดือน ครบ 8 เดือนพอดี วันนี้หนู 8 เดือนเต็มแล้วเนี่ยลูก แม่ลืมเลย แม่ทำงานหาเงินจนลืมเลย แม่ขอให้หนูแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีจิตใจที่ประเสริฐที่สุดเลยนะลูกนะ มีจิตใจที่ดีงาม จิตใจเป็นจิตใจที่ประเสริฐ สงบร่มเย็น เป็นเด็กมีสมาธิ เป็นคนดี มีแต่คนรักคนใคร่เพื่อนฝูงเยอะแยะ มีผู้ใหญ่เอ็นดู รักใคร่นะลูกนะ ให้หนูรอดพ้นจากภยันตรายภัยพาน คนไม่ดีต่างๆ ให้แพ้ภัยตัวเองหายไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับน้องเค้กเลย ให้หนูเติบโตมาเป็นคนดี เป็นคนมีศีลธรรมนะลูกนะ แม่ขอให้ลูกเติบโตมาเป็นคนดี มีศีลธรรม ประสบความสำเร็จในชีวิตในเส้นทางที่ลูกเลือก พบคู่ครองที่เป็นคู่ครอง เป็นคู่บุญคู่วาสนา คู่บุพเพสันนิวาสนะลูกนะ มีความเป็นอยู่ที่ดี อยู่ดีกินดี มั่งมีศรีสุขนะลูก รักพ่อรักแม่มากๆ ขอให้หนูเป็นอภิชาตบุตรของแม่นะคะ วันนี้วันที่ 20 เมษา หนูครบ 8 เดือนเต็มแล้วค่ะ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะลูกนะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่ ขอบคุณที่เลือกแม่ให้เป็นแม่นะลูก แม่รักลูกนะคะ แม่เป็ดรักลูกเค้กนะ รักลูกเค้กนะคะ